นี่บัดนี้ ละ ในตอนนี้ ละจังว่าในตอนนี้ละก่อนสิไขห่วงคอนนี้ละ รอคราวเดียวอย่าฟ้าวเกินละพ่อแม่เอ๋ยอย่าฟ้าวแซวอย่าฟ้าวเวินอดใจตั้ง ว่านาง ทนว่านางทน เอ้ย ละในตอนนี้ก่อนสิเริ่มแรกต้นขอบอกเสือลำน้ำมาก่อนเจ้าหัวหลานจันทร์พระมหาปิยนาถให้เตือนจำนานนัว ละนอกันไว้ เนียนลำเว้าเพื่อนทางความไข้เอีกามทางดอกความกลัวบ่เคยชั่วทาลำแนวบ่เมียนลันดาราเพียง เป็นนักเทศน์แล้วประสมเรื่องประยุกต์กลอนพ่อเมียละเอ้ย ลำนาแล้วเพิ่นกะจังว่าดอกยุ่มพอคันสิเปรียบใส่ไก่กะแม่นไก่ดอกป่ามอนคันสิเปรียบใส่ดอนเนียดกะแม่นลันดอนบ่มีหยังเนียนละคันสิเปรียบใส่นางกะนาบาขี้กะตาย เมาลดยังบ่อายจังว่าทางขี้ลายสุดนิ่งกะบ่มีกะบ่มี ลำละจังว่าสาธุสาธุเด้อเสียงกะพอนอสำเนียนกันดีหน่อยกะเสียหลายโม่พื้นทางอายคนโหลดบ่ละมีดอกพอดี เนียนลำละจังว่ายังบ่ยังจังว่าฝอยจนละมาเขียนจังว่าดีบ่ดีบ่ของอาเกี่ยวละเพียงใด เทศขันอย่างเดียวก็พอใจของผู้ข้างเนียนละพอมันลันได้ บางขาขายว่าขาขาย นะละจังว่ายุ่มพอจะมาเนียนเมียอ่อนสาสีเมืองแทนไฟนี้เอ้ยละละจังว่าให้หน่อยไหลก็บ่ให้คันให้มากก็ดีใจเย็นบ่ให้ยังละบ่เสียใจ บ่ห่วงลันยาเย็นแต่ทางใด นี่ละละจังว่ายังบ่ยังกะต้องให้บ่มีฟีจอจากเทือนหน่อยยายนอนสิ่งที่เข้มนั้นแม่นเกลือสิ่งที่หวานแม่น้ำอ้อย โอ้ยเย็นจอยโอ้ยเย็นลาดจอย แม่นน้ำแข็ ย ละจังว่าสาธุสาธุเด้อ ลังเทื่อละเทศน์บ่แจ้งอย่าเฝ้าแสง คันทางชาอันนี้ละ ย่านหลายเด ย่านหลายเด ย่านบ่มันละคือกะทิสะดอกติวดอกเลี้ยวหอนละ ละจังว่าเสียงบ่หอง จังว่าคอบ่หาว จังว่าใจบ่ยาว คันบางครั้งกะพ้องฟ้าวสาธุสาธุละ เด้อบ่ชัดเจนดอกแจ้งข่าว อดอย่าฟ้าวเว้าละ ทางขี้ไล่คันไผหน้าบัดหานดีพ่อแม่ละ เอ้ย นะ ละเพิ่นกัดจังว่าดอกโยมพ่อ ละเพิ่นกัดจังว่าดอกโยมแม่ละ เทศน์ที่นี่เปรียบคือดังขันมวยชก ยกหัวหาทีบ่ปานใด ต้องเบิ่งงานลายละนอกันว่าเอ็นนี่ละ ละจังว่ายกตอนไป จังว่าสามสี่ห้าขันมวยร้องสิเป็นละตอนละสิแน่ละนอนอีหยังอะน้อง คันเทศน์ดีกะถืกยองละ เทศน์บ่ดีกะถืกสอนละ กับทางเอ้ยพร้อมวันใส่ใจ วันใส่ใจนะ ละเพิ่นกัดจังว่าดอกโยมพรละ เพิ่นกัดจังว่าดอกโยมแม่ละ การฟังเทศน์ว่านี้นั่นละ คือจังขึ้นละต้นไม้ สั่นละเอาหน่วยขนาดลงดินละหน่วยละ ได้ควรเก็บกินจังคอยเก็บดอกเอาไว้นี่ละ หน่วยบ่ดีก็อย่าให้ละ จังว่าเก็บเอาไปละแล้วเสียสวนละสิ้นคันเสียเปล่า เช่นผลเมียงหรือผลละนาว กินแล้วเกิดโรคท้องให้มองสิ่งดอกเบิ่งผล ละจังว่าแนวละในตอนนี้เนี่ยแนวทางมาจนหลอนเนียนละ มาบัดนี้จังวันตัวของหลานเออสิงูเข้าในท้องเรื่องละ เทศน์เป็นธรรมน้องเสียงละขอคุณโยมนางเอ้ยญาติคณะพี่น้องเนียดให้จำเอิ้นไว้นี่ละ หวานใส่ใจ คุณโย โอ้ย ละโอ้ยโนโอ้ยโน โอ้ยละโอ้ยโน โน นี่นะในตอนนี้จังว่ามาบัดนี้หันมาฟังคันดอกเบืองเบืองละอย่าเถียงกันให้ไว้วุ่นละพ่อแม่เอ๋ยอาทิตย์เดชคันจันทร์ควรเว้นละวันขึ้นสองอยู่ เรื่อยคันละตามเยืองวางเวียนเอี ละจังว่าคุณของพ่อกับเมียนี่ขันมีมากอานั้นนับจับประเด็นละนิทานธรรมขันนำมานี้ ขันเขียนละปี นี่ละพอกวีประพันธ์เต็มนะแซมพญาฟ้าตั้ง งอนละอันละความอยากของคนบรวจากจบสัวสินละกันกินละแล้ว กันกินละแล้วกะเรากิน ละพ่อแม่เอ้ยมันบ่แม่ละของกินกินขึ้นละเสื้อว่าละนอตัณหา อวิชชาคือควันดำขันลำมัดมองเห็นบ่เห็นละทางเห็น ละเดินนะผิดทางยังผิดเส้นละจังว่าเห็นละของดี กลายเป็นละสัวละหัวกันหน้าตากะมัวจังค่อยเมื่อเปลี่ยนดานเนียนบอนจากหัว ว่าสวงหาย ลำนะในตอนนี้ลำเมธิยาผู้เป็นอายบ่ต่ออุ่นลับภาวะดี เมียละทางเที่ยงขันจันสอละสังบ่ฟังขันคำ เทน นี่ละเมียว่าเขาว่าน้องว่าแหล่เอาแค่กันนะมันบ่ถูกเฮาเป็นละลูกขันแหล่ตอนที่เน่าทองดอกเพิ่นละมา ละนะคุณของเพิ่นละนั่นใหญ่ดอกกว่าฝากขันยิ่งกว่าละพรละนี้ฟังผ่านเทียนเม็ดยันสอนอย่างเงี้ยละงอน คันหลายเลียน นี่ละ นี่ละน้องนะเวเดนอนกินนิยมสมสู่ละ หากไผสู้เสือดพ่อแม่นละ ให้ฟังความดอกเพิ่นเนียน อยากได้มูลกว่าได้ขอ ละ คำนั้นสอนทานบ่แม่นละแนว บ่แม่นละแนวละ อันมูลมังได้แล้ว เดี๋ยวก็จากตายป่าละ อุวาทของมารดา หรือว่าของบิดาบ่เสื่อมสูญไปได้ นี่ละ เพิ่นละว่าไม่ละ เฮาว่าไฟละ คันกะกายความที่เพิ่นสั่งงานละ น้องพี่เอ๋ย สับอัญญามันยางอัน วางพ่อแม่กับลูกเต้า โบราณเว้าแต่อย่างใดละ ลูกกับพ่อแม่ใส่จะต้องเพิงละ คันละยังกะอันเนื้อเพิ่นนั่นละ แพงด้วยความฮักบ่ปล่อยป่าคันไหลทิ่มเนียนละ เฮาต้องพิมพ์เขียนไว้ในคุณลูกของสองท่านละ อย่าเสียหนอตอบถอยเอ็นละ มันคือปอยท่านพระพรหม ท่านพระพรหมละ ละจังว่าไปผู้จมเสียดเย้ย คันสองท่านละผู้พรหมเทนละ แม่นละสิทำแนวได้เองกะลมละจมบ่ฟูเฟืองละ น้องอย่าเถียงดอกคนเฒ่า เสียเจ้าตายคือหญ้านอนละ สำหรับสองคนเฮา พอได้ตายจากแล้ว มีเพียงอันแก้วผู้แม่ละคิง ผู้แม่คิงละ ละเพิ่นละกะบ่คันอยู่นิ่งคันเลี้ยงมามัดจนเป็นไห้ อาศัยคุณละมารดานะ เพิ่นละฮักหอมนะถนอมเปลี่ยนละ บ่ทวินคุณแก้วสิเอาไผเป็นที่เพิ่ง ขอให้น้องได้คิดเบิ่งละ บ่แม่นที่นี่อวดลวนละ คันเตือนละน้องเพื่อให้จำ ย ลันจังว่าในตอนนี้ สำหรับผัวดอกอากำนา อยากได้ตอนละมรดกสิถกเถียง เอาตามสิทธิ์กะบ่ผิดอิหยังอะนะ แต่ละเวลาบ่ทันไกลละ ร้องเพลงไปอีกเบิ่งก่อนละ ภาวดีเอ้ย ลูกที่เลือนละพ่อแม่สอนเรียนละ มันบ่ดีดอกน้องเอ้ย ให้จำไว้ละ วันแสนใจแล้วล้านนามเนียนนี่ล้านนางนะ ให้จำมาไว้ละว่าละแสใจ โอ้ย นี่ละ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ นั่นละน้อ น้อ